ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการดาวน์โหลด เข้าสู่ระบบ และกำหนดค่าแอป MT4 เริ่มแรก ให้คุณเข้าสู่เว็บไซต์ Exness และแตะที่แพลตฟอร์ม เลือก MetaTrader บนมือถือ และเลื่อนลงมาเพื่อค้นหาแบนเนอร์ MT4 การคลิกที่แบนเนอร์จะนำคุณไปยัง App Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เมื่อดาวน์โหลดแอปแล้ว ให้แตะการตั้งค่าเพื่อเข้าสู่ระบบ เลือกบัญชีใหม่ แล้วคลิกที่นี่ ค้นหา Exness ในเซิร์ฟเวอร์ และเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่บัญชีซื้อขายของคุณใช้อยู่ ลงชื่อเข้าใช้โดยใช้หมายเลขบัญชี และรหัสผ่านการซื้อขายของ MT4 แตะบันทึกรหัสผ่าน หากคุณต้องการบันทึกรายละเอียดการลงชื่อเข้าใช้บนอุปกรณ์นี้ แตะที่นี่เพื่อลงชื่อเข้าใช้ ตอนนี้เราจะมาสำรวจ Terminal MT4 บนมือถือกัน แท็บ Quotes จะแสดงรายการคู่สกุลเงินสำหรับเลือกเทรด หากต้องการเพิ่มสัญลักษณ์ แตะที่นี่ และเลือกสัญลักษณ์จากกลุ่มที่มี แตะบวกเพื่อเพิ่มสัญลักษณ์ในรายการ หากต้องการลบ ให้แตะไอคอนดินสอ และเลือกสกุลเงินทั้งหมดที่คุณต้องการลบ จากนั้นแตะไอคอนถังขยะ แท็บกราฟสามารถแสดงได้ทีละกราฟเท่านั้น แตะปุ่มการซื้อขายที่นี่เพื่อตั้งค่าคำสั่งซื้อขาย หรือแตะที่ส่วนใดก็ได้บนกราฟ เพื่อดูตัวเลือกต่างๆ นอกจากนี้คุณยังสามารถเพิ่ม indicator และวัตถุต่างๆ ลงในกราฟได้อีกด้วย แท็บการซื้อขายจะแสดงรายละเอียดบัญชี อย่าง Balance Equity หลักประกัน หลักประกันที่เหลือ และระดับหลักประกัน คุณยังสามารถดูสถานะที่เปิดอยู่ได้อีกด้วย ประวัติมีรายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งซื้อขายที่ปิดแล้วทั้งหมด รวมถึงธุรกรรมการฝากและถอนเงิน คุณสามารถดูรายการทั้งหมดได้ตามวัน สัปดาห์ หรือเดือน แตะที่นี่เพื่อตั้งค่าช่วงเวลาที่ต้องการกำหนดเองสำหรับประวัติบัญชี เรามาสำรวจแท็บการตั้งค่า ซึ่งมีหลากหลายคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์กัน กล่องจดหมายเป็นส่วนที่คุณสามารถดูข้อมูลอัปเดตจาก MetaTrader และ Exness เกี่ยวกับบัญชีหรือข่าวสารสำคัญโดยทั่วไป ในแท็บข่าว คุณจะพบข่าวเศรษฐกิจล่าสุด และเมื่อคุณแตะที่แต่ละรายการ ระบบจะแสดงรายละเอียดฉบับเต็มขึ้นมา คุณสามารถบันทึกข่าวแต่ละรายการเป็นรายการโปรดได้ โดยแตะที่นี่ การคลิกที่ Trade Days จะนำคุณไปยังการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบน App Store เพื่อติดตามเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจในแต่ละวัน คุณสามารถแชทและเชื่อมต่อแบบ Real Time กับสมาชิกของ เอ็ม คิว แอล ห้า Community ได้ที่นี่ แต่คุณจะต้องลงทะเบียนบน เอ็ม คิว แอล ห้า ก่อน เพื่อลงชื่อเข้าใช้ คุณยังสามารถตรวจสอบสถิติบัญชีของคุณ และสมัครรับสัญญาณการเทรด เมื่อคุณได้ลงทะเบียนแล้ว โปรดทราบว่า MetaQuotes ให้บริการสัญญาณการซื้อขาย และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Exness แต่อย่างใด แตะ โอ ที พี เพื่อตั้งค่า พินสำหรับป้องกันการเข้าถึงแอปโดยไม่ได้รับอนุญาต การแสดงผลช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนภาษาที่แสดงในแอปพลิเคชัน คุณสามารถแตะกราฟเพื่อตั้งค่าการกำหนดลักษณะของกราฟ บันทึกจะแสดงเหตุการณ์ทางเทคนิคทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนแอป เอ็ม ที สี่ ของคุณ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการแก้ปัญหา กิจกรรมจะได้รับการจัดเก็บตามวันที่ และคุณสามารถสลับระหว่างวันที่ต่างๆ ได้ คุณยังสามารถใช้ไอคอนส่ง ในการส่งอีเมลบันทึกของวันใดวันหนึ่ง ไปยังที่อยู่ที่คุณเลือก สุดท้ายการตั้งค่าจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับรุ่นของแอป เอ็ม ที สี่ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาเช่นกัน เพียงเท่านี้คุณก็พร้อมเริ่มใช้งานแอปแล้ว ขอขอบคุณที่เลือก Exness.